พุตธวันจันทคามณีจากประเทศลาวรองชนะเลิศ The second runner the Rose n e e d l goes to พุตธวัน thedivid of the Female Individual Please สำหรับผู้ทรงเกียรติที่ทำหน้าที่มอบรางวัลในครั้งนี้ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมนศรีวิกรวัชรคุณลิมจิตรกร สุดยอดนักกีฬาที่วันนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ยิ่งน้าให้กับวงการกีฬาที่ได้ยืนอยู่บนพพลเทียมสูงสุดของการแข่งขันในครั้งนี้ ladies and gentlemen for the gold medal of freestyle p u m s e female individual the gold medal is awarded t o outstanding performance and achievement ladies and gentlemen ladies and gentlemen may I invite all the athletes and the guests of honor to ประเทศไทย ซึ่งจะบรรเลงเพื่อเป็นเกียร์ให้กับวัชระ